สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมวันนี้เป็นวันสุดท้ายละนะจบวันนี้เดี๋ยวฟุตบอลลีกกลับมาลงเล่นกันตามปกติแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นกันยาวๆเลยครับฟีฟ่าเดย์จะกลับมาอีกทีก็น่าจะเดือนมีนาคมในปีหน้าเลยนะครับวันนี้ไปที่บอสเนียกับฮอลแลนด์ครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับจะเล่นกันตีสองสี่สิบห้านะครับเป็นเนชั่นลีก A ในกลุ่มที่สามก่อนอื่นเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยกันสอบถามข่าวข่าวกีฬาแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ อ่ากลุ่มนี้เคลียร์หมดเรียบร้อยนะครับทีมที่เข้ารอบแปดทีมคือเยอรมันแล้วก็ฮอลแลนด์นะครับส่วนฮังการีอันดับสามได้เพลย์ออฟหนีตกชั้นบอสเนียตกชั้นไปเล่นในลีก B เพราะว่ามีอยู่แค่แต้มเดียวนะครับการเจอกันของทั้งคู่เกมแรกฮอลแลนด์นะครับชนะบอสเนียมาห้าประตูต่อสองผลงานปีนี้ของบอสเนียไม่ค่อยดีนะครับห้าเกมหลังสุดที่ลงเล่นเนี่ยก็คือเนชั่นลีกนี่แหละเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เป็นการแพ้มาสามเกมติดต่อกันส่วนฮอลแลนด์นัดล่าสุดพอชนะฮังการี สี่ศูนย์ เนี่ยทำให้การันตีการไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายลุ้นแชมป์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกแน่นอนนะครับฮอลแลนด์เนี่ยเหมือนกับเฟอร์จิลฟานไดค์ถอนตัวจากทีมชาติแล้วอาจจะได้มีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะหรือสภาพร่างกายไม่ฟิตหรือทีมเข้ารอบไปแล้วโรนัลด์คูมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับการจัดทัพวันนี้ก็น่าจะมีการ rotation กันทั้งสองทีมนะครับทั้งบอสเนียแล้วก็ฮอลแลนด์ผมโฟกัสไปที่ฮอลแลนด์เลย ถึงแม้ว่าจะมีการ เรียกว่า rotation นะฮะหรือจะใช้พวกผู้เล่นตัวสำรองนะอดัมแลงไบรอันบล็อบบี้นะเกมรุกจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมคูปไมเนอร์เจเรมี่ฟิมปงชิมเบอร์วิเฟอร์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ชื่อชั้นยังโอเคอยู่นะแนวรับก็จะเป็นทางด้านเดอะฟรายกับมาไทลลิกประตูเป็นมาร์คเฟรเคนส่วนบอสเนียชุดนี้ก็นำทัพมาโดยเอดินเชโก้นะครับยังเล่นอยู่เดมิอาเดมิโลวิชก็จะยืนเป็นข้างหน้านะครับอ่ะก็ชอบไปที่ฮอลแลนด์ครับบอลกำลังมานะหัวจิตหัวใจของฮอลแลนด์ชุดนี้ของโรนัลด์คูมันบอลกำลังติดเครื่องนะ ถึงแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วแต่สภาพทีมบอสเนียไม่ไหวจริงๆครับ จะไปเจอทีมฮอลแลนด์ที่ rotation ใช้ผู้เล่นตัวสำรองผมก็คิดว่าไม่น่าจะต้านอยู่วันนี้ชอบทีมเยือนฮอลแลนด์ครับอัศวินสีส้มน่าจะบุกไปชนะบอสเนียได้แบบสบายๆสู้กันแล้วผมว่าขุมกำลังต่อให้เป็นตัวสำรอง rotation ของฮอลแลนด์ยังดูดีกว่าบอสเนียเยอะคู่นี้เชียร์ทีมเยือนฮอลแลนด์ครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมไปที่เกมฮังการีกับเยอรมันก็กลุ่มเดียวกันนี่แหละครับนะเยอรมันนัดล่าสุดนี่กดคู่แข่งยับเลยเจ็ดประตูต่อศูนย์บุกไปเยือนฮังการีก็อย่างที่บอกไปกลุ่มนี้มันเคลียร์ไปแล้วฮังการีก็คงจะเล่นให้มันครบตามโปรแกรมต่อให้ชนะก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสุดท้ายฮังการีเองก็ไปลุ้นเพลย์ออฟหนีตกชั้นอยู่ดีส่วนเยอรมันยิ่งเล่นยิ่งดีครับกลุ่มกำลังตัวจริงตัวสำรองอยู่กันค่อนข้างครบวันนี้ผมก็เชื่อว่าเยอรมันน่าจะบุกไปชนะฮังการีได้แบบสบายๆเช่นกันวันนี้สองคู่ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกชอบทีมเยือนทั้งสองเลยทั้งดัชทั้งดอยเลยนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับ วันนี้เชียร์ไปที่ฮอลแลนด์กับทีมชาติเยอรมันนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติม สอบถามทัศนะแลกเปลี่ยนของข่าวฟุตบอลสามารถติดตามกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ